ก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ On OTchannel นะคะ วันนี้อยู่กับ On แล้วก็ The Sims 4 เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดซีรีส์ใหม่นั่นเองนะคะ ก็คือ ซีรีส์ มู่ลี่Fashion Stylist อ๋อเอาว่ะ มู่ลี่ Fashion Stylist เอาเป็นอย่างนี้ละกัน ก็ตัวละครของเรานะคะ ก็จะชื่อว่ามู่ลี่ทิงกี้นะคะสำหรับวันนี้ก็แต่งตัวให้ซิมเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะจ๊ะน้องสาวมู่ลี่ เดี๋ยวมาดูชุด อันนี้ชุดลำลอง ชุดงานเลี้ยง นะคะ ชุดกีฬา ชุดนอน ชุดปาร์ตี้นะคะ ชุดว่ายน้ำ ชุด ฤดูร้อน แล้วก็ฤดูหนาวนะจ๊ะ โอเค ก็จะประมาณนี้เลย มา เดี๋ยวเราไป เข้าเมืองกันดีกว่า เอาฤดูไหนดี เอาเริ่มที่ฤดูใบไม้ผลิไปเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ค่อยไล่ไล่ไล่ไปเนาะ ก็ตอนนี้ DLC ออนก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน ก็จะเล่นกันอยู่เท่านี้แหละ มีเท่าไหร่ก็เล่นเท่านั้นนะทุกคน เดี๋ยวให้ไปอยู่ นี่แล้วกันเนาะ อยู่แถว แมนชั่นนะทุกคน จะได้แบบว่า เข้ากับสไตล์ของ Fashion Stylist นิดนึงนะ แต่ตอนนี้ตังเราก็มีอยู่ 20,000 แหละทุกคน เราก็อาจจะได้อยู่ในคอนโดที่แบบว่าอพาร์ตเมนต์น่ะ เป็นอพาร์ตเมนต์นะ ไม่ใช่คอนโด อันนี้เป็นยังไง อันนี้ที่ไม่มีคนอยู่หรอ 20,000 อันนี้ 18,000 จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้แล้ว อันนี้มีมือมารว่ะ อันนี้ต้องรักและใส่ใจนะทุกคน อันนี้เป็นเฮียนตัวแม่นะ แล้วก็ historical คืออะไร มีประวัติศาสตร์งั้นเหรอ เอาไว้ อันนี้ล่ะ นี้มีคนอยู่แล้วนะ อันนี้ โอ้โห โรงเรียนดีเลอร์นะคะ มีเสน่ห์หลังที่ก็น่าจะ ไอการช่างนี่ก็น่าจะประมาณว่าแบบของพังบ่อย โอเค เราเลือกห้องนี้นะคะทุกคน จะได้ฝึกงานช่างไปด้วยนะคะ เลือกแบบมีเฟอร์นิเจอร์นะ เราจะไม่แต่งอะไรมาก ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะ มาแล้วเราเข้ามาสู่คอนโดของเราแล้วเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ไหนดูซิขอสำรวจหน่อย เฮ้ย ทำไมมีกองผ้าเน่าอะไรเนี่ย ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 1,240 บาทนะจ๊ะ ห้องก็จะเป็นอย่างเงี้ย มีท่อ มีเตียงนะคะ มีห้องนอน อ่ะ มี2ห้องนอนเลยเหรอ เราขอปรับแต่งห้องนิดนึงเนาะ โอเค โอเค งั้นเราเปลี่ยนห้องนี้แล้วกันนะ เปลี่ยนเป็นแบบว่าเอาทิ้งไปเลยไอ้ผ้าเน่าเนี่ย อะไรครับเนี่ย มีโคมไฟมาจากไหนคะ โคมไฟอยู่ดีก็โผล่มางงกัน โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น สตูดิโอของเราดีไหม มันจะเป็นยังไงวะสตูดิโอ ขอแต่งเป็นสไตล์แบบว่าห้องทำงานแล้วกัน โต๊ะมันทำไมมันเหมือนแบบว่าห้องอาจารย์ครูใหญ่ยังไงวะ สืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยหรอ เอาเป็นแบบทั่วไปแล้วกัน ธรรมดาธรรมดานะ ธรรมดา ขอคอมหนึ่งเครื่อง แท็บเล็ตก็เท่ดี เอาคอมกากาไปก่อน ว้าย เหลือ800จะต้องให้เชอรี่แบบว่าหางาน อันนี้300หรอ 240อ่ะ เฮ้ย เราต้องเก้าอี้ gaming ว่ะ ถึงแม้ว่า คอมเรามันจะไม่ gaming ว่ะ เอาว่าแค่นี้เอง แล้วก็ชั้นหนังสือข้างนอกก็น่าจะมีอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวย้ายเข้ามาไว้ในห้อง <laughs> ฉันกำลังจะเปิดหนังสืออยู่เลยเธอมาแย่งจ้วงจับเอาไปได้ยังไง ขอเป็นแบบว่าเทียนหอมนะคะ ทำให้แบบว่าสบายใจ แล้วก็ ตู้เสื้อผ้าใช่ไหม มันจะอยู่ในห้องนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเรา ขายมันไป แล้วก็เอาอันใหม่เข้ามาค่ะ นี่ อันนี้เท่าไหร่วะเนี่ย 300มีอะไรสวยๆบ้าง อันนี้เท่าไหร่ ว้าย 1,200ก็ให้มูลี่นะคะ สมัครงานเลยละกัน ไหนซิมีงานอะไรให้ฉันทำบ้าง โอ้โห เอ้า เดี๋ยวฉันลบไปแล้วไม่ใช่เหรอ กองผ้านี้ มันกลับมาอีกแล้วอะทุกคน ต้องมีวิญญาณอะไรตามติดอยู่ในห้องนี้แน่ๆ ไหนดูซิมีฟรีแลนซ์นะคะ ก็นี่ไง มันจะเป็น สไตล์อินฟลูเอนเซอร์เลยจ้ะ หรือเป็นแฟชั่นให้เราปะเนี่ย เดี๋ยวเราเอานี้ไปเลยละกันนะ ว้าว ภาษาอังกฤษล้วนๆ เอาไงดีนะทุกคน ไม่รู้ควรจะเริ่มต้นภารกิจนี้หรือไม่นะคะ โอเค ต้องเริ่มเลยดิ นะ interview ซิม 3 คนนะทุกคน อะไรเนี่ย ขึ้นมาอยู่ได้ ปฏิทินค่ะ อ่ะ มูลี่ทำอะไรดี อุ้ย แต่ว่าทีวีแบบว่า เพิ่งเห็นนะเรียกว่าทีวีแบบเริ่มเทิมจริงๆเลย แต่ไอกองเสื้อเน่านี่คือทิ้งแล้วก็ยังอยู่นะทุกคน มีรูหนูด้วยอ่ะ นี่สินะที่เขาเรียกว่า ห้องเช่ารูหนู ไม่นะ อันนี้ด้วยอ่ะ ลบไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวเราลอง ไปในเมืองดิ ไปหาแบบเขาให้ quest เรามานะคะ ก็คือ interview ซิมทั้งหมด 3 คนนะทุกคน ก็โอเคเรามาแนะนำตัว กับเขาก่อนนะ ก็คือภารกิจของอาชีพ เขาบอกว่าให้ไปสัมภาษณ์ซิมนะทุกคน interview นะ สัมภาษณ์ซิมจำนวน 3 คน ไม่ถามล่ะ นั่งจ้องหน้ากันทำไมนี่ นี่ไง interview ไอ้นี่มันหมอนี่มันชื่ออะไร
Yes.
อาจูน
Bonnet
อะไรสักอย่างนะคะ
Oh, yes.
เอาจดอะไรครับเนี่ย พอดีเลยเอากระดาษมาจดใส่มือก็แล้วกันนะ คุณชอบใส่เสื้อสีอะไรคะ ก็สีออกเขียวๆเทาๆอะนะ อย่างนั้นเหรอ มันดูสกปรกมากเลยค่ะ
Organoid.
โอเค อันนี้น่าจะคุยนอกเรื่องละ เดี๋ยวเรา อุ๊ย เจ๊ไปไหน จะสัมภาษณ์ใครได้บ้างเนี่ย เราทักทายเพื่อนบ้านก่อนแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องไปเดินหาไงเนี่ย มาตั้งหลายคนใช่ โอเค มาแล้ว สวัสดีค่ะ กดอะไรมาคะเนี่ย
Kemba.
วันนี้อากาศดีนะคะ ก็น่าจะ
Uchima. Gorbahe. Bam.
โอ้ อาบัง ขายโรตี
Panop.
เขาว่าหงุดหงิดใส่เราทำไมคะเนี่ย หงุดหงิดใส่มู่ลี่ทำไมคะ
Benja.
สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับ เข้าบ้านนะคะ โอ้ เดี๋ยว อีเจ๊มันมาหงุดหงิดอะไรใส่เราอะ เอาเลิกคุยก่อนชวนเข้าบ้านก่อนเร็ว เชิญค่ะ ทุกคนเข้าบ้านค่ะ คอนโดหรูหราของดิฉันเอง <laughs> แล้วก็ทำการ เขาเรียกอะไรนะ สัมภาษณ์ ลืมอีกแล้ว สัมภาษณ์
Kikuba Koiba?
คุณชอบใส่เสื้อสีอะไรคะเนี่ย
Oh, yes.
นี่ไงสมุดมาแล้ว สงสัยเมื่อกี้ยังโหลดไม่เสร็จ ผมชอบใส่สีเหลืองกับสีน้ำตาลนะ มันทำให้ผมดูแบบว่าสดใสนะครับ
Zerpa Nooch.
อีเจ๊มันนินทาเราวะน่ะ ข้างหลัง
Boya. Jim.
โอ้โห กีตาร์ ชื่อกีตาร์นะทุกคน
He's well.
ห้องเรามันแบบ เจ๊ชอบใส่เสื้อสีม่วงเหรอคะ ก็ไม่เชิงอะ ใส่อะไรก็ได้ฉันสวยอยู่แล้ว โอเค ตอนนี้ภารกิจเราก็เสร็จไปแล้วนะคะวันนี้ ก็ไม่มีอะไรต้องทำนอกจากใช้ชีวิตนะคะ
Yanka.
เดี๋ยวเรียกทุกคนแบบว่ากินขนมฝีมืออาบังหน่อยเร็ว
Illinois. Labarani Pinkubu.
เชิญทานขนมของอาบังได้เลยค่ะ ขนมอะไรคะเนี่ย มันเป็นเหมือนแบบ ไอ้ขนมปังที่เขาใส่ ไอ้ผลไม้เชื่อมอะ ที่มันมีหลายๆสีอะทุกคน โอ้โห นี่ฉันกินอะไรเข้าไปอะบัง แกเอาอะไรมาให้ฉันกินอะ เฮ้ ขอบคุณแล้วกันที่มาร่วมงาน ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมงาน
Ripene Wrangler.
ได้รับทักษะการพูด ขอบคุณนะที่มาร่วมงานในวันนี้ ถึงฉันจะไม่ได้ชวนทุกคนก็เถอะ เฮ้ย
Inova. Yolly.
มันดูเก่าเหลือเกินน่ะ ฉันอยากจะแบบว่า รีบเก็บเงินแล้วก็รีบย้ายจากหอนี้ไปสักที ดูอีเพื่อนบ้านพวกนี้สิ พูดมากซะเหลือเกิน ไม่สนใจฉันเลยอ่ะ มากินแล้วก็ชิ่งแน่ๆเลย อ่ะ เดี๋ยวทำความสะอาดรอแล้วกันนะคะ งานของเรามันจะเริ่มประมาณ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะ โอเค ตอนนี้ตังค์เหลือ800นะจ๊ะ ก็เก็บตังค์ไปนะทุกคน เพื่อที่จะไปซื้อห้องเสื้อ เราจะเปิดแบบธุรกิจขายเสื้อกันนะ ตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตแบบนี้ไปก่อน เอ้ย พูดมากจังวะ <laughs> ซิมพูดมากอะ โอเค คุยกันให้สนุกนะทุกคน ไม่ต้องเกรงใจฉัน มันมีท่ออันนี้ด้วยวะทุกคน คือท่ออะไรวะ ท่อน้ำเหรอ อีกนานไหมคะกว่าจะหมดเวลา
Dark Bibi.
ทำไมเราแบบว่า อาบังทำพิษเราอะทุกคน มันเอาอาหารไม่อร่อยมา ให้กับมู่ลี่ของเรา อารมณ์ดีขึ้นไหมมู่ลี่ นั่งลงแล้วหายใจเข้าออกช้าๆ เข้าออกเข้าออก เออว่ะ อารมณ์ดีขึ้นเลยว่ะ มาอ่านข้อความนะ เราทำอะไรกับอาชีพนี้ได้อีกบ้างอะ นอกจากแบบ ทำตาม quest อะ เราสามารถแบบว่าจัดแจงชุดให้คนอื่นได้ไหมเนี่ย ก็ไม่เห็นได้เลย ที่คอมล่ะ อาชีพมีอะไรบ้าง เฮ้ย เรามีสามารถเขียน article ได้ด้วยเหรอ ลองดูสิ เผื่อจะได้แบบว่า ได้รับทักษะการเขียนนะ มันคืออะไรหรอ ขึ้นในสายอาชีพเราอะ เป็นบทความเกี่ยวกับแฟชั่นแน่ๆเลย เหมือนแบบ เขียนลงนิตยสารอะไรอย่างงี้ป่ะ ปล่อยเขียนไป นะ ตอนนี้ก็เวลา2 ทุ่ม เสร็จแล้ว ประสิทธิภาพก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะคะ จะไปนอนแล้วเหรอ ฉันอยากเอากองเสื้อผ้าเน่านี่ออกจากไหน ลบไปแล้วมันเนี่ย เอ้ย โอ้ย ตกใจคิดว่าจะโป๊ โอ้โห เมื่อกี้แบบว่าเปลี่ยนเสื้อซะแบบเสียวเลยนะคะ อู้แต่ไฟแบบไฟห้องนี้แบบว่าไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ มีโคมไฟตั้ง3อันนะทุกคน หิวข้าวขอมาย่าง ฮอทดอกกินซะหน่อยละกัน แต่แบบเรายังไม่ได้ฝึกให้ซิมแบบว่าหัดทำอาหารเลย เอ้ยทำไมมันมืดล่ะ เดี๋ยวนะ ขอแบบ เติมไฟห้อง ข้างนอกหน่อยอะ ห้องข้างนอกแบบว่ามืดสุดๆไปเลย เอ้า ไม่สว่างให้มันรู้ไป เฮ้ย น่ากินจังเลย ว้าว ฮอทดอกน่ากินมาก กินสิคะ อร่อยเลิศ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ เอาไว้วันหลังมากินต่อ ประหยัดดี ฉันจะอยู่รอดไหมนะ เออเฮ้ย เมื่อไหร่จะเช้า 6 โมงแล้ว เราทำงาน9 โมงนะ แล้วแบบว่า อุปนิสัยคือเป็นคนที่แบบ เนี่ย เป็นคนที่อารมณ์เบิกบานนะทุกคนทะเยอทะยานแล้วก็รักความสนุกแบบ ก็คือจะมีความอยากสนุกสนานอยู่ตลอดเวลา เผลอแป๊บๆก็เบื่อ เผลอแป๊บๆก็เบื่อนะคะ ก็ต้องหาดูอะไร เฮ้ย ฝนตก 7 โมงแล้วนะ ฝนตก สงสัยมีพายุไหนดูสิ โอ้โห เฮ้ย สายเข้า ต้องไปทำงานแล้ว ได้เวลาตื่นไปทำงานเลยจ้า 2 โมง ตอนนี้มันก็ เฮ้ย อาบน้ำก่อน อาบน้ำ อาบน้ำ ก่อนไปทำงานนะจ๊ะ จะได้หอมๆ ถ้าเดิน ฉันพร้อมแบบว่าเป็นดีไซเนอร์ แล้วก็พร้อมที่จะเป็น ซูเปอร์โมเดลไปด้วยเลยได้เลยด้วย สวย ทำงานวันแรก อย่าสายจ้ะ ไปแล้วค่ะ ซิมเราออกไปทำงานแล้ว มู่ลี่ออกไปทำงานแล้ว อ้าว มู่ลี่ทิงกี้ ทำไมต้องทิงกี้วะ งงจุง นี่แต่ว่าอันนี้แบบเหมือนเพื่อนบ้านไม่ค่อยเสียงดังนะ หรือมันไม่มีเพื่อนบ้านวะ อ๋อเป็นคนเก็บตัววะ อ๋อ มีเทศกาล ขำขันและปั่นป่วนนะคะ ก็เทศกาลพวกนี้ก็จะมาอยู่ตลอดเวลา ให้เราได้ ปวดหัวกัน เควสของงานเราก็มี หารือนะคะ พูดคุยเกี่ยวกับแฟชั่น เมื่อกี้อ่านแวบๆ โอ้โห ทุกคนมากระจุกกันอะไรอยู่ตรงนี้ โอ้โห อ๋อ เจ๊โทรมาชวนนะคะ ก็คือ ก็เจ๊ก็อยู่นี่ แล้วเราก็อยู่นี่นะคะ อุ๊ย มีดารานะคะ วันนี้มีงานมีดารามานะทุกคน อ้าว เราอยู่ไหนเนี่ย ฉันยืนตากฝนอยู่ตรงนี้นะคะ เควสก็คือเนี่ยแหละค่ะ บอกให้ไป หารือนะคะ โอ้โห แล้วงานจัดวันฝนตกอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวดื่มน้ำก่อน ของฟรีนะคะ ทำไมเราจะไม่กินล่ะ รองเท้านี่ขัดใจฉันลืมเปลี่ยน พายุฝนแบบว่า วันแรกก็โดนซะและจัดงานกลางพายุเลยนะคะทุกคน คือแบบว่าทุกคนมีร่มนะ แต่เราไม่มี โอเค ไหนเอ่ย งานมีอะไรให้ฉันน่าสนใจบ้าง ก็จะมีร้านข้าวแกงนะ สั่งอาหาร ไส้กรอกแอฟริกันว่ะทุกคน ดูซิมันเป็นอย่างไงอ่ะ เอาไส้กรอกแอฟริกัน1ที่ค่ะ โอ้มันเป็นอย่างนี้เหรอคะสองอันเลยนะเนี่ย ทานให้อร่อยนะคะ ดูหน้าดิฉันสิขายไม่ได้เลยฝนตก มีซานต้าด้วยนะทุกคน ซานต้ามาเดินอะไรแถวนี้ ดูเหมือนว่ามูลี่จะยังไม่ชินกับการกินเผ็ดนะคะ แล้วก็ไส้กรอกแอฟริกัน ต้องฝึกฝนอะ โอ้โห เผ็ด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  โอ้โห ควันออกปาก อะไรเนี่ย มีเสียงเหมือนเอเลี่ยนว่ะ ใช่ไหม อ๋อ เสียงไมค์ เสียงไมค์ โทษโทษ โอเค ได้เวลา อุ้ย ไอ้ลุงนี่มันมีตุ๊กตาวูดู มันจะสาปใคร เราไม่รู้จักมัน เราอย่าไปรู้จักมันเลยดีกว่า แต่คือเราแบบเผ็ดเกิน อ่ะ คุยกับซานต้าหน่อย ฝนตกหัวเปียกหมดแล้ว เปิดไฟสักที โอ้โห อยู่ตั้งนาน ซานต้า ช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันเผ็ดอะค่ะ ไม่มีหาลือ นี่ไง นี่มันอาจารย์ไซมอนนี่ อาจารย์มาเที่ยวงานด้วยเหรอคะ โอเค คุยหรือยังอ่ะ ยังไม่คุยอีกเหรอ อ่ะ คุยกับซานต้าก่อนนะคะ ทำไมอาจารย์หน้าบูด
Oh, yes.
โอเค ทำ quest ไปค่ะ โอ้โห ดาราว่ะ เรายังไม่อินกับดาราเท่าไหร่ ปล่อยเขาไปนะคะ สวัสดีค่ะ เราคุยเรื่องแฟชั่นกับเขาได้นะคะ อีเจนี่คือแบบคลองไม ไว้เราปวดท้อง เราอยากเข้าห้องน้ำอย่างมาก อ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำ หนีไปจากอีเจนี่สักที ขายของเก่งเหลือเกิน ฝนก็ตก ปวดฉี่ก็ปวด โอ้ กว่าจะถึงห้องน้ำ ไปกลับบ้านดีกว่าเรา ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ฉันชอบฝน โอ้โห ชอบฝนเฉย กลับบ้านดีกว่า ฝนตกหัวล้านหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกัน ขอจัดการชุดหน่อยนะ รองเท้ามันแบบว่า มันขัดใจ ซิมง่วงมากเลย อันนี้ก็สวยนะ สีชมพูไปเลย จัดไป แค่นี้แหละ โอเค ไป นอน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  เฮ้ย โป๊ะ อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับ part นี้เดี๋ยวออนขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับ part แรกของซีรีส์อะไรนะ มู่ลี่ Fashion Stylist อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> จำไม่ได้ดิ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามการแจ้งเตือนนี้ด้วยเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ออนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย